โอเคนะครับผมนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับแต่ซีรีส์ <laughs> เกียรเกียรติได้ครับประมาณอ่าอาทิตย์สองสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์นะครับผม ก็ที่บอกอัปเดตไปตอนนี้ <coughs> ทำได้อยู่นิดหนึ่งนะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งก็จะเข้าไปก็เข้าได้นะแต่ก็ขี้เกียจ <laughs> นะครับผมวันนี้เราจะมา survival ไม่ใช่ survival มาทำภารกิจนะครับผมภารกิจนี้จะเป็นภารกิจที่มีชื่อว่าอ่าตามล่าหาสมบัตินะ ทะลุทะลวงเมืองแร่นะ <laughs> ชื่อไม่ชื่อมันอ่านายขนาดไหนครับที่มามากวาดอยู่นี่คือกำลังหาเงินนะจริงๆเพราะว่าเงินนี่เราจะไปซื้อวัวครับวัวนี่ไม่โคตรแพงเลยนะตอนนี้ก็เปลี่ยนการ์ดจอเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะไม่แหลกนะฮะ อาจจะลื่นขึ้นมานิดหนึ่งนะต่อการวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับรู้สึกจะ frame rate หกสิบตลอดนะครับผม อ่าซึ่งจะลื่นๆมากเลยนะครับผมนะเป็นไงจริงๆจะลง mod แสงด้วยนะแต่อ่าคงคงไม่ไหวครับก็เลยไม่ได้ใช้ ที่อ่าอยู่วันนี้คือที่ผมสร้างเซิร์ฟนะก็จะ ใช้เยอะนะฮะอืม ตอนนี้จุดบ้าน warp ก็มีอยู่นั่นนะครับแต่ยังไม่ได้ยังมีกระตุก <laughs> ยังมีกระตุกนิดๆนะฮะเนื่องจากว่าผมปรับไปปรับเป็นอันนี้ครับ fast แล้วก็เอานี้ออกดูที่มันจะลื่นไหมโหลื่นปื๊ดเลย อ่ะก็ขี้เกียจใช้แบบนี้ครับจะชอบชอบภาพสวยมากกว่า ก็จะน่วงๆนะครับผม โอ้ย เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้แก้เลยครับแต่ไปแก้ตรงจุดๆนู้นเยอะพอสมควร โอเคตอนนี้เรามาดูเงินดีกว่าโอ้โหเงินเรานี่ค่อนข้างอุ้ย ล้านหนึ่งได้ไงครับ ล้านหนึ่งได้ไงครับโอ้โห นะตอนนั้นรู้สึกจะไปเพิ่มอะไรสักอย่างนะตอนนี้ได้ล้านหนึ่งแล้วนะ ซึ่งล้านหนึ่งนี่ผมว่ามันยังน้อยไปครับก็คลิปก่อนนี่มันแค่เท่าไหร่เองอาจจะเกิดบั๊กครับผมขอ แม่จะขอเพิ่มสักหน่อย ออกไป นะเดี๋ยวผมจะขอเพิ่มเป็นอ่าสักแสนหกนะครับอีกสักห้าแสนนี้เพราะว่าตอนแรกนี่ที่ใช้ไปก็เยอะพอสมควรนะครับ นะครับสรุปคือ นะหนึ่งแสนหกนะครับผมอ่าหนึ่งแสนหกสี่หมื่นสี่อ่าแปดร้อยนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ช่างมัน ไหนๆเราก็มีเงินเยอะแล้วนะเราก็จะทำการ <laughs> ซื้อเพชรนะ ซื้อเพชรนะอ่าเพชร เสียงอะไรวะ ซื้อเพชรนะฮะอ่าได้เพชรมาสิบสี่ครับผมจะเอา อ่าไปค้าเป็นชุดนะเนื่องจากชุดผมได้เอาชิบหายแล้วยา ไปละจ้า ก็ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจที่ขุดอย่างเดียวนะครับผมใครที่เบื่อนี่ก็ ขออภัยด้วยนะ เนื่องจากว่าจะทำยังขุดอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ขุดกันไปต่อเนื่องเลยเพราะว่าคลิปผมจะอัดยาวนะครับ อ่ากาโวกาโวนะครับ อ่าเวลเราโอ้ใกล้ใกล้จะครบแล้วฮะอืมนะฮะ เหล็กนี่เยอะนะช่างมันไม่เอา ชุดนี่คราฟเลยนะ คราฟได้จากต้องคราฟที่นู่นอีก ขอเก็บของก่อน อ่า สิ่งสิ่งที่ต้องการก็น่าจะเป็นท็อตนะ ทำอาหารนี่ไม่ได้ทำครับ ชุดนี้ก็ครบเรียบร้อย อ่าเอาอะไรไปไม่ต้องละนี้แล้วกันครับ ไป นะครับ ลื่นลื่นนะฮะลื่นลื่นผมว่าผมเล่นเนี่ยลื่นมากนะ เอฟ พี เอส อยู่ที่ร้อยกว่านะครับ อืมแต่มันมันอัดแค่หกสิบแต่ช่างมันครับ ชุดครับ ชุดครับอืมกางเกงไอ้กางเกง กางเกงครับหมวกครับแล้วก็อ่ารองเท้าครับ เรียบร้อยครับ ใส่ครับ จริงๆไอ้อันเก่านี่มันก็ยังใช้ได้นะแต่นี่หายหมดแล้วตอนนี้สามร้อยก้อนครับขอบคุณครับ เอ่ออุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวเพชรเอาเพชรเก็บไปด้วยเดี๋ยวเพชรอ่าหาย อ่าตอนนี้ก็ <coughs> กำลังซุ่มทำแมป Back to Nature ของแท้นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะมอบภารกิจให้ทุกท่านนั้นได้โหลดไปฟรีๆเล่นกันฟรีๆเลยนะแน่นอนครับแน่นอน แน่นอนแน่นอนคือไก่ตอนนี้รู้สึกจะ ทำการเอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ กด คิว อาร์ นะเรียบร้อยครับหายหมดเลย หายหมดเลย จ้า งั้นเราไปซื้ออาหารมากินนะครับที่เขาเรียกว่า chicken chicken อะไรนั่นน่ะ เราไป ซื้อแล้วก็ไปลุยเลยนะครับ pickaxe นี่จะพังแล้วนะ เราใช้อ่า diamond pickaxe ปกตินะไม่ได้ใช้ enchant enchant ใช้ที่พังเลย ไป ตอนนี้ <laughs> คือถ้าเกิดผมเล่นเกมนี้ผมชิลมากครับผมจะกินอะไรก็ได้ครับเพราะว่าเป็นคลิปผม ไม่มีใครเกิดอะไรนะอืม ใช้ได้เลย อือต้องบอกว่า กูรวยครับกูรวย <laughs> กูรวยนะครับ กูจะ ซื้อแบบกินอิ่มเลย เนี่ย ซื้อแบบกินอิ่มเลยอันนี้เอาไปอันหนึ่ง เอาไปกินเอง อ่ากินเองดูเงินซิโอ้โห ยุบไปหมื่น ไม่หมื่นกว่าครับ ก็ช่างมันครับเงิน เงินหมื่นมันก็หาง่ายนะเงินหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหาง่ายมากครับแสนหนึ่งก็หาง่ายเลยแต่ล้านหนึ่งนี่โอ้โห กอดเข่าครับ กอดเข่าอ่าทำนาทำไร่นะไม่ไหวครับมันเหนื่อยนะ โอ้สเกลสเกลโอ้ยกระตุกยังยังมันยังจะมีอาการกระตุกอีกเหรอมาจากเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์กูนี่ว่า ใกล้เยอะมากครับ ดูดิ ฆ่าแม่ม ฆ่าเออฆ่าเราได้เวลนี่ว่า ฆ่าเราได้เวลฆ่าฆ่าได้เวลฆ่าได้เวลนี่ไง นี่กูฆ่าหมดเลย นี่นะกูอยากได้เนื้อเอาเนื้อไปขาย อ่ะ เอ้าไม่ ไม่ใช่ร้านนี้ครับมันเป็นร้านนู้นฮะร้านนู้นเอ้ยร้านไหนวะ อ่ะร้านนี้ร้านนี้ เอ้ยโหเราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อบวกไปก็เลือดไม่ยุบครับแต่ค่าความหิวนี่อุ้ยเดี๋ยว ขอหน่อยจ้า ขอหน่อยขอหน่อยคือจะกินแอปเปิลนะเพื่อเพิ่มไอ้สามขีดที่ผมหมดไปนั่นน่ะ ยาวครับยาวครับคลิปนี้ไม่ต้องห่วงดูกันจุใจกันเลย หรือเปล่าวะ <laughs> ชักไม่แน่ใจแล้วสิอย่า ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับซีรีส์นี้ยังไม่จบครับนอกจากว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นนะ ยังครับภารกิจยังไม่จบเราก็จะแคสต่อไปเรื่อยๆ อะไร เฮือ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  เอื้อเอื้อเอื้อ เยอะครับ ต้องบอกว่า เยอะมาก ไปเราไปที่ จุดจุดนู้นเลยที่เราจะไปขุดกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะจุดจุดนู้น จุดจุดนู้นนี่จะเป็นจุดไหนดีโหเสียดายมากครับอัปเดตยังไม่เสร็จสักทีนะฮะ ต้องขออภัยนะจุดจุดนี้ด้วยนะครับที่บอกไว้คลิปหน้านี้ได้ไปลุยกันเลยเนี่ยคือ ยังไม่ได้ลุยนะบ้านไม่ยังสร้างไม่ใช่แมปยังอ่าก๊อปปี้ไม่เสร็จแล้วก็ยังอ่าใส่รหัสรหัสยังไม่เสร็จนะฮะ นี่ก็ยังไม่เสร็จครับ แต่มองด้านในได้นะส่องส่องเอา <laughs> อุ้ยโอ้โหมาเลยมามา ครับอ่ะช่างมันครับในเมื่อมันอ่ายังเล่นไม่ได้เราก็จะไปฝืนมัน <laughs> อย่าไปทำลายแมปแล้วเข้าไป เอ้ย โอ้โห อ๋อโอ้ยโอ้โหไม่มึงใส่ลูกธนูตอนไหนวะ โอ้ยคลิป คลิปอู อืม What the hell What the hell ลงดีกว่าวะ ลงไปยันอ่าลึกๆเลยนะฮะ ซึ่งยิ่งลึกยิ่งยิ่งดีฮะ กาโวกาโวครับ อารันคาอาราโวกาโว ลงไปด้านล่าง ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีครับ ไม่มี อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ทางไหน ทางไหน ทางนี้นี่ว่า อุ้ย มาสี่มิติ ทั้งรูปรูปนี่นี่นี่บวกกันให้เห็นเลยนะครับว่าผมนี่เมฟนะ ไม่ผิด อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกูเมฟกูเมฟตีตายเลย เออ ลงเฮ้ยอุ้ยเออ ช่างมันครับ อ่า fuck fucking fucking hero เอ้ยเดี๋ยวนะถ้า โอ้ยนึกว่าผมลืมเอาสติ๊กมา ผมเอามาครับ ยังดีที่มีรู เดี๋ยวนี้มีทางขึ้นไหมไม่มีโอ้ช่างมันครับ ทางทางนี้เอาลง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 โอเคเดี๋ยวขุดไปทางนี้ฮะเพื่อจะไปเจอสิ่งเอ้ยเดี๋ยวนะเราผมว่าอุ้ยอู้เจอโคขอบคุณครับ ขอบคุณครับเก็บโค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 อุ้ยเสียงเสียงสเกล เสียง เสียงสเกลอยู่ด้านบน Where are you skeleton Where are you ช่างมัน กูไม่ขึ้นกูยิง ขุดไป เนี่ยเสียงผมมันรู้สึกเหมือนได้ยินข้างๆหรือบนวะบนเนาะ ผมขึ้นนะ ขึ้นแล้วนะ อย่ามีนะครัช ขึ้นแล้วจ้า ขึ้น แหละจ้าแหละจ้า แล้วกูก็มาอยู่ตรงเดิมขอบคุณครับ น้ำตาจะไหล ฮ่อย โอเคช่างมัน โอเค ทางโอ้โหเดี๋ยวกินกินไก่นี่ก่อนครับ อ่าไป ขึ้นด้านบน ด้านบนจ้าด้านบนจ้า ไม่มี ขึ้นอีก กูขึ้นอีก มึงขุดกูขึ้นอีก โอ้ยมันทำไมมันฝังเฮ้ยเดี๋ยว ผมว่านะ ถ้าเกิดเราขึ้นไปฝั่งนี้ น่าจะเจอของดีครับ เพราะอะไรเหรอเพราะผมมั่วครับ <laughs> ผมผมเดาดูนะเพราะว่าจุดที่มันแบบไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยมันน่าจะมีอะไรครับอ๋องงสิ จุดนี่ไง มหาสมบัติ ไม่เหมือนเอ่อโอเทอร์แพน เจอทอง เสียงแม่งมาอีกแล้ว <laughs> เสียง พึ่งแม่งโอ้ยไปทุยไม่ใช่พึ่งแมงมุม แมงมุมนี่มันอ่าค่อนข้างโหดนะซึ่งมันจะกระโดดจับกบอย่างเดียวนะกระโดด โอ้ย นึกว่าอะไร <laughs> หิน โอเค ลงดีไหม คือจะดิ่งก็ดิ่งได้นะแต่ขี้เกียจแบบ โอ้ยขุดไปเรื่อยๆครับขุดไปเรื่อยๆทะลวงไปเรื่อยๆนะต้องมีมันต้องมีสักสักสักอันละวะที่เป็นของแร เดี๋ยวมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นครับ อุ๊ยอือหือเจอเหล็ก ต้องบอกเลยว่าชอบมากครับเหล็กเนี่ย เหล็กนะฮะ เหล็กเหล็ก โอ้โห เจอของที่ เขาเรียกว่าขายดีมากนะฮะยอดฮิตเลย นั่นก็คือ redstone นั่นเอง ซึ่งมันขายได้ราคาดีนะฮะ ขายแม่งตั้งราคาก็ไม่รู้ นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นอ่า อัพมาอัดอัดมาเป็นเวลาสิบสิบ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเสียงเสียง เสียงลาวาครับ เอ้ยถ้าเกิดผมทำการอ่าไปอีก อีก อีกโลก <laughs> อีกโลกนึงไปฆ่าไปฆ่าเจ้าแก๊ปแก๊ปแก๊ปอะไรนั่นนะมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ผมไม่มีน้ำด้วยสิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกเหมือนจะจะใกล้จะพังมาเรื่อยๆไงไม่รู้ อุ้ยโอ้โห สีวิไล ชอบ อุ้ยเดี๋ยว โอ้ สุดยอดครับ แหมต้องบอกว่า ตรงนี้นี่สีวิไลนะฮะ นะครับสีวิไลนะครัช โอ้ย อ้าวอะไรโอ้โห ลงมาหาผมอย่างนี้เลยเหรอเป็นเกียรติอย่างยิ่ง skeleton ออกเสียงออกเสียง โอเค ย่า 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 ว้าว ย่า ขอบคุณครับโอ้โหมาตรงนี้ต้องบอกว่าชอบครับ เอ็มบอกได้เลยว่าเอ้ยซีบอกเลยว่าซีชอบครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบขอบขอบคุณครับ อืมนะฮะมึงไม่ต้องมองมึงไม่ต้องมอง กูขออยู่ตรงนี้คนเดียวนะฮะ อย่ามาเลย อยู่ตรงนี้ดีกว่านะครัช เดี๋ยวค่อยไปหานะแจ๊ น้องอ่าคีเปอร์ โอเค ผมว่าตรงนี้มันก็ ไม่ค่อยสะดวกต่อการไอ้นี่สักเท่าไหร่เอ้ยเดี๋ยวนะ มีไม้ไหมผมไม่มีเลย อุ้ย หวัดดีจ้า หวัดดี มันตายง่าย <laughs> มันมันตายง่ายจังวะ คือผมเนี่ย ต้องการที่จะเอาน้ำนะแต่ไม่มีถัง ประเด็นคือไม่มีถังนะปวดหัวเลย เอื้อ อุ้ยทางนี้มันเป็นทางที่ ต้องบอกได้ว่ามืดนะครับ ถ้าไม่มีท็อตนี่มาไม่ได้นะฮะ เพราะมืดนะ ตรงนี้อะไรวะ ใครมันมาทำดินอะไรตรงนี้ มันคืออะไรครับ นะฮะ น้องบอกมันก็คือดินครับ อ่าโอเคครับ ดินก็ดิน <laughs> มันก็คือดินนะฮะ มีเสียง อุ้ย ผมนี่ปิดเลย <laughs> ผมนี่ปิดเลยครับ โอ้โหตกใจ ขนนี่ลุกเลยนะปวดขี้ โห ที่ละที่ที่หลังนี่มาสะกิดหน่อยนะ บอกว่าเออจะระเบิดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ตกใจเลยครับ ทำใจอย่างเดียวครับ ผมไม่กลัวหรอกนะตัวเนี้ย ผมตีได้เลย เนี่ย ไม่กลัวครับ เนื่องจากว่านูบนะครับ ยังยังวิญญาณยังยังหลอกหลอนอยู่ คือ อ้าว อ้าว มัน มันตันนะ โอ้ ช่างมัน ค่อยๆไปครับ กูเจาะกูเจาะแบบนี้เลยได้ไหม กูเจาะเป็นทางนี้ได้เลยไหม เอางี้ก่อนเลยแล้วกันครับ นี่นี่นี่คือการเจาะแบบใหม่เนี่ย ลองลองดูลองลองดูผมผมผมลอง <laughs> ผมลองแล้วรู้สึกติดใจ เนี่ย อู้เจอของดีขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครัช ขอบคุณครัชโอ้โห รัวๆเดี๋ยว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 นะ pickaxe แม่งจะพังแล้ว <laughs> สงสัยต้องลง mod ไอ้นี่นะครับ mod อ่าดูว่า pickaxe แม่งจะพังเมื่อไหร่ โอเค ขุดกันยาวๆครับ อีกสักอีกสักห้านาทีเนาะเราค่อยจบคลิป <laughs> พี่น้องบอกพี่มันยาวตรงไหนวะแม่งก็เท่าเดิมนี่วะคลิป อย่างน้อยยังดีกว่าไอเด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 นะผม ผมโคตรปวดหัวเลยต้องทำเป็นเดเดเดนะ คือคิดไปคิดทำแล้วก็ต้องทำให้จบครับ นะ แล้วแม่งแปดนาทีนี่อัพเร็วด้วยก็เออดีนะพอดีแบบ น้องจะดูก็เอออัพลงให้น้องดู โอเค สำหรับใครที่รออ่า map นะ Back to Nature นะผมก็เดี๋ยว รอผมทำเสร็จก่อนนะผมทำคนเดียวนะเอ้ยมีมีคุณเบลทำด้วยนะผม แต่คุณเบลไม่ค่อยทำละ ถ้าผมตอนนี้ผมทำคนเดียวนะเดี๋ยวผมอาจจะให้ตัวเกมไปเลยแล้วก็ให้อ่าตัวตัวเซิร์ฟเวอร์ไปด้วยนะผมใครที่จะ cast ก็เดี๋ยวรอ cast ได้เลยนะแต่ ก็ต้องผมต้อง cast อ่า Back to Nature ให้จบก่อนอ่ะ นะมาอันนี้ให้จบแล้วก็ Back to Nature ให้จบถึงจะมีลิงก์โหลดนะ ตอนขอบคุณนะขอบคุณผู้สร้างผู้สร้างนี้จะขอบคุณตัวเองทำไมโอ้ ไป นะใครอยากเล่นก็คอมเมนต์นะไม่อยากเล่นก็เอาเงียบๆไว้นะกดไลค์อย่างเดียวนะ <laughs> ขอโทษครับ ก็เดี๋ยวแจกแล้วใครเล่นก็เล่นไม่เล่นก็เออนะ ก็ผมไม่เคยเห็นมีใครที่จะทำเลยนะอ่าเจ้า Minecraft Harvest Moon เนี่ย Harvest Moon อ่า Minecraft ไอเนี่ย Harvest Moon <laughs> Back to Nature เนี่ยไม่มีมีแต่อันเนี้ยอันนี้จะเป็นโลมิดเนี่ย เสียง Where are you skeleton ผมรู้สึกเหมือนเสียงมันจะอยู่แถวๆเนี้ย ไม่ไหวแล้วจ้า ไม่ไหวแล้วจ้า ตรงนี้ไม่มีเปล่าวะ ปักไฟก่อน ขอขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เสียงไม่มีแล้วไปแคสเอ่อเจ้า The Forest กับคุณกรณ์นี่ ถึงกับเสียงไม่มีเลยรอไปชั่วโมงหนึ่งนะครับสองคลิป โอเค จึ๊บอุ๊ยขอบคุณครับ เจอโครงอย่างนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ รู้สึกมีกำลังใจในการขุดต่อไปเพราะยิ่งขุดแม่งยิ่งเจออะไรเงี้ย ชอบชอบ รักมากเลยจ้า ไปเรื่อยไปเรื่อยอุ้ยนึกว่าเจอเหล็ก เศษสเกลนี่ไม่มีแล้วนะหายไปแล้ว นี่ครับนี่คืออ่า <laughs> ทะลุทะลวงนะ อ่าเจ้า achievement ที่อยู่ใต้คลิปนี่ผมจะเปลี่ยนแล้วนะเป็นเงินอ่าแสนห้าแสนหกนะแสนหก มีน้องบอกพี่ทำไมเอาสองล้านเลยล่ะก็เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ คิดก่อนว่าพอไหวหรือเปล่าวะสองล้านเนี่ย ก็ไหวนะไหวไหวหรือเปล่าวะ หรือเปล่า <laughs> ใครคอมคอมเมนต์ไว้ได้นะว่า จะเอาจะเอาสองล้านหรือว่าจะเอาแสนหกเนอะเพราะถ้าเกิดยิ่งจบเร็วนี่ Back to Nature ยิ่งมาเร็วเนอะ หลายคนบอกโอ้ยพี่มึงจบเร็วๆเฮ้ยมึง cast มากี่ part แล้วเนี่ย นะแต่ก็ คือคือ cast เรื่อยๆนะไม่มีอะไร cast เรื่อยๆเหลือเวลาอีกสองนาที ที่เราจะขุด แร่แห่งนี้ไป พอ ต่อไปทำไอ้นี่ด้วยเฮ้ย เสียงอยู่ <laughs> เสียงมันดังจากด้านขวาเปล่าวะ ผมนี่ขุดตรงไปเลย นาน บะแล้วบะแล้ว เจอแล้วครับ เจออะไรเหรอแม่น้ำครับ แม่นาคพระโขนง อุ๊ยขอบคุณครับ โอ้โหสีวิไล สีสีเอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยว อะ โอ้ นี่มัน ที่ไอจุงเขาสร้างไว้นี่ว่ะโอ้ยปวดหัวเลย เนี่ย โอ้ จัด โอ้ช่างมันครับในเมื่อมันอ่า มันในเมื่อมันถึงแล้วนะมันลงมาแล้วก็ลงไปเลยแล้วกัน ไปลงไปเลย ลงไปเลย ไหนๆก็ลงแล้วลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย เหมือนมีคนมาขุดแล้วว่ะ โอ้ ขอโทษครับ เดี๋ยวนะ ไม่มีว่ะไม่มีใครขุด ไม่มีใครขุดนั่นคลิปกูต่อ <laughs> กูยาวต่อกูยาวต่อกูจะไม่หยุด คือผมจะสำรวจให้หมดนะฮะ ครับวันนี้เรามาอยู่ในอ่า อยู่ในอ่าเขาเรียกว่ารายการใหม่นะสำรวจแร่นะ สำรวจเหมืองนะเป็นเหมืองที่ใหญ่นะครับดูจากลักษณะเผินๆแล้วจะเป็นเหมืองปกตินะแต่จะมีอะไรซ่อนอยู่เราต้องไปดูนะ ซึ่งแน่นอนจะมีศัตรูอะไรรอเราอยู่นะ นะฮะธนูนี่ปักกระบาลเลย นี่ครับนี่คือเป็นทางที่ไปอีกเส้นทางหนึ่งแล้วอ้าว เสียงเหมือง มันช่างน่ากลัวอะไรเยี่ยงนี้ นะครับผม ลงไปด้านนี้ก่อนแล้วกันครับไปละจ้า ต้องบอกว่าแถวนี้นี่ แร่เยอะมากครับ เราต้องขุดไปเรื่อยๆนะฮะ ลองลงไปด้านล่างครับ ลงมาด้านล่างอีกทีนึงครับ จุดนี้ครับเจอสเกลฮะ สเกลครับแล้วมีใครปักท็อตครับ ทำมุมห้าสิบองศาครับ ตีครับ ต้องบอกว่าสเกลนี่รู้ทางเรานะฮะ ตรงนี้จะเป็นทางไปเชื่อมนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามี obsidian ด้วยนะ เราจะทำการไปนรกกันนะครับในคลิปหน้านะแต่คลิปนี้เราจะ ก็พอเฮ้ เสียงไม่มีแล้วมึงยังจะพากเป็น นี่อีก เอาละนะครับ จะขอ obsidian ครับสักสิบก้อนกี่ใช้กี่ก้อนวะ <laughs> มันใช้กี่ก้อนครับ ขุดไปเจอลาวาตกปุ๊บกูกูกูเลิกเลยอ่าไม่ไม่ตกเว้ย เฮ้ย pickaxe มันยังใช้ได้อยู่นี่ว่ะ pickaxe ยังใช้ได้อยู่ครับเราก็ใช้ไปครับ เราจะไปนรกกันนะฮะ เอานรกไปสร้างแถวไหนดี ตอนแรกผมว่าไม่มีไม่มีอาชีพเป็นนรกนะ แม่งผุดขึ้นมาแล้ว <laughs> part นี้แม่งผุดขึ้นมาแล้ว part นี้ผุดมาอ่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ achievement แล้วก็ ตัวตัว ตัวการ cast ใหม่นะ คือเหมืองนี่แม่งขุดขึ้นมาแบบเยอะแยะเลย อ้อโอเค เอา มันจะเออเก็บ obsidian ไว้ ใช้สิบห้าก้อนปะหรือเท่าไหร่ ครับต้องขออภัยด้วยเพราะผมไม่ค่อยเข้านรกเท่าไหร่ครับเพราะไม่ค่อย ได้เล่น นะฮะ ตอนนี้ก็ไปอยู่ในเกม Steam ครับ ซึ่งใช้ Steam นี่ฟุ่มเฟือยมากครับต้องบอกว่า ใช้หนักมากครับ Steam แล้วก็ส่วน ซี พี ยู นี่สุดๆครับใช้เยอะมากการตัดต่อคลิป ตัด ทำมุมครับ อย่าไปมองหน้ามันครับ ไม่มองหน้ามันก็ไม่ทำอะไรครับ เออ ไม่ทำอะไรแล้วครับ อุ้ย ลาปิช ลาพิษ ลาพิษขอบคุณครับว้าวมึงเก็บไม่ได้ นี่ อ๋อนี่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  ถ้าเกิดมันธนูมันไม่ได้แล้วก็ไปอัพให้มัน โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมมาจากตรงไหนวะ ชิบหายแล้วครับ ทำใจอย่างเดียวครับ อยู่ในเดียวกับมัน ทางไหนครับทางนี้ปะไม่เป็นทางนี้ฮะ โอ้ยเก็บ pickaxe ก่อนเดี๋ยว pickaxe พัง โอเคนะฮะ ผมว่าผมจะสำรวจต่อแล้วเพราะว่ามัน มันน่าสำรวจมากครับแต่มันเยอะเกินไปนะจนต้องตัดเป็นเป็น part หน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะผมขอตัดนะขออภัยด้วย นะครับเพราะว่าคลิปมันเดี๋ยวมัน render นานนะครับอืม นะครับผม ก็ใหญ่นะฮะ ก็ผมขอกลับบ้านก่อนเอา home พี่ home ครับ home นะก็เดี๋ยวขอขอบคุณนะทุกท่านที่รับชมนะเดี๋ยว ไปก่อนนะฮะไปอัพ ไม่มี <laughs> นะฮะขอ ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับสนุกก็กดแชร์นะส่งให้เพื่อนๆดูนะว่าเฮ้ยมีไปค้า Harvest Moon ด้วยเนี่ยมาดูสิอะไรเงี้ยนะครับผมส่วน map นี้เดี๋ยว จะ รอ cast จบก่อนแล้วให้นะฮะแล้วก็โปรเจกต์ Harvest Moon Back to Nature นะฮะ สำหรับ Minecraft <laughs> โอ้ยพูดไม่ออกไม่มีสกิลนะฮะก็อาจจะมา cast เร็วๆนี้นะฮะ นะครับผม นะไปแล้ว นะฮะ ไปดีกว่าวะ ฮ่ นอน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  บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม